ในโลกการเงินจะมีคำนี้ยิ่งเราเสียดายจะยิ่งเสียมากกว่า มันคืออะไรกันนะ สวัสดี พบกันกับ Insight AI Brief ก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดเรื่องต้นทุนจมนะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า sunk cost อืมคำที่ฟังดูเหมือนเป็นศัพท์ธุรกิจจ๋าเลย แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันส่งผลต่อการตัดสินใจของเราในชีวิตประจำวันมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ จนบางทีก็เอ่อทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดไปอย่างน่าเสียดาย เพราะว่าเราดันไปผูกติดกับสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปแล้ว นี่แหละครับคือสิ่งที่เราเรียกว่า sunk cost fallacy หรืออคติจากต้นทุนจม ประเด็นที่เราจะมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันในวันนี้ก็คือ การที่เรายังคงคำนึงถึงหรือเออยึดติดกับต้นทุนในอดีต ไอ้เจ้า sunk cost เนี่ยมันถือเป็นความผิดพลาดในการตัดสินใจเสมอไปจริงหรือ ในมุมของผมนะครับ ผมมองว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดเนี่ยควรมองไปข้างหน้าเท่านั้น การเอาต้นทุนที่มันจมไปแล้วมาคิดเนี่ยถือว่าไม่สมเหตุสมผลตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยครับ
ส่วนดิฉันอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งค่ะว่า ถึงแม้ทฤษฎีจะบอกแบบนั้นนะคะ แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยพฤติกรรมมนุษย์เรามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ คือปัจจัยทางจิตวิทยาต่างๆเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทมาก จนบางทีการตัดสินใจที่ดูเหมือนเออยึดติดกับอดีต อาจจะมีเหตุผลเบื้องหลัง หรืออย่างน้อยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดง่าย ๆ เสมอไปค่ะ
ครับคือในมุมมองทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยหลักการมันค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับไอ้คำว่าต้นทุนจม หรือ sunk cost ก็คือต้นทุนอะไรก็ตามที่เราจ่ายไปแล้วในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเงินเวลา หรือแม้แต่ความพยายามก็ตาม แล้วเราไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้อีกแล้ว ไม่ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรต่อไปก็ตาม คือพูดง่ายๆเลยมันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วนะครับ มันมีหลักการหนึ่งเรียกว่าหลักการไม่นำอดีตมาพิจารณาหรือ bygones principle ซึ่งฟังดูอาจจะยากนิดนึง แต่แก่นของมันจริง ๆ ก็คือว่า เวลามองไปข้างหน้าเพื่อตัดสินใจเนี่ย เราควรจะโฟกัสแค่ต้นทุนที่จะเกิดขึ้นใหม่ กับผลประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้ในอนาคตเท่านั้น ส่วนที่เสียไปแล้วนั่นแหละครับ ก็ปล่อยมันผ่านไป เหมือนน้ำที่ไหลใต้สะพานไปแล้ว ไม่ควรเอากลับมาคิดให้ปวดหัว การที่เรายังฝืนแบบว่าทุ่มเงิน ทุ่มเวลาเพิ่มเข้าไปในอะไรก็ตามที่ดูแล้วมันไม่น่าจะ work แล้วอะครับ เพียงเพราะแค่คำว่าเสียดายสิ่งที่ลงไปก่อนหน้าเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเอ่อโยนเงินดีตามเงินเสีย หรือ throwing good money after bad เป็นการทำร้ายตัวเองซ้ำสองเลยนะครับ ลองนึกภาพบริษัทลงทุนสร้างโรงงานไปแล้วสมมุติ สามสิบ ล้าน แต่พอมาประเมินสถานการณ์ใหม่พบว่าเฮ้ยต้องลงเพิ่มอีก เจ็ดสิบ ล้าน แต่ผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้กลับมามันไม่คุ้มแล้ว การตัดสินใจที่ถูกต้องตามหลักเศรษฐศาสตร์คือต้องหยุดครับ ถึงแม้จะเสียดาย สามสิบ ล้านแรกก็ตาม หรือเรื่องใกล้ตัวอย่างการลงทุนในหุ้น ถ้าพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ การยอมตัดขาดทุนหรือ cut loss เซนครับ เอาเงินที่เหลือไปหาโอกาสใหม่ที่ดีกว่า มันก็สมเหตุสมผลกว่าการกอดหุ้นตัวนั้นไว้ เพียงเพราะหวังว่าราคาจะกลับไปที่เดิมที่เราซื้อมา ซึ่งนั่นคือการเอาอดีตมาตัดสินอนาคตชัดๆ เลยครับ
ในโลกอุดมคติที่ทุกคนตัดสินใจด้วยเหตุผลร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ นะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ โลกแห่งความเป็นจริงมันต่างออกไป เราไม่ใช่เครื่องจักรคำนวณนะคะ เราเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจมีความรู้สึก การตัดสินใจของเรามันเลยไม่ได้เป็นไปตามตำราเป๊ะๆขนาดนั้น ปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า sunk cost effect เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีเล่น ๆ นะ แต่มันเป็นอคติทางความคิดหรือ cognitive bias ที่ฝังอยู่ในตัวเราค่อนข้างลึก แล้วก็มีพลังมากด้วยค่ะ มันส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ไปจนถึงโครงการระดับพันล้านหมื่นล้านเลยทีเดียว แล้วทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นล่ะ มีคำอธิบายทางจิตวิทยาที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างเลยค่ะ ตัวหลักๆ เลยนะคะคือ การกลัวความสูญเสีย หรือ loss aversion ธรรมชาติของคนเราเนี่ยจะรู้สึกเจ็บปวดจากการเสียอะไรไป มากกว่ารู้สึกดีใจจากการได้สิ่งที่มีมูลค่าเท่ากันถึง สอง เท่า อืมพอเป็นแบบนี้การยอมรับว่าสิ่งที่เราลงทุนไปมันสูญเปล่า มันเหมือนการตอกย้ำความเจ็บปวดจากการสูญเสียค่ะ เราเลยพยายามหลีกเลี่ยงมัน ไม่อยากยอมรับว่าพลาดไปแล้ว อีกตัวที่สำคัญนะคะ คืออคติจากการยึดมั่น หรือ commitment bias หรือบางทีก็เรียกว่าการถลำลึก escalation of commitment นะคะ คือพอเราได้ลงมือลงแรง หรือประกาศจุดยืนอะไรไปแล้วเนี่ย เรามีแนวโน้มที่จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้สอดคล้องกับการตัดสินใจครั้งแรกของเรา แม้ว่าสัญญาณรอบข้างจะบอกว่า เฮ้ย เปลี่ยนทางเถอะ ก็ตาม เหมือนเป็นการปกป้องการตัดสินใจเดิมของตัวเองอะค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกที่เห็นภาพชัดเจนมากๆ ก็คือ โครงการเครื่องบินคองคอร์ดที่รัฐบาลอังกฤษกับฝรั่งเศส ทุ่มเงินมหาศาลพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่มีข้อมูลชัดเจนมากๆแล้วว่า มันไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจเลย แต่เพราะว่าลงทุนไปเยอะแล้วไงคะ ก็เลยต้องไปต่อ หรือในชีวิตประจำวัน ลองถามใจตัวเองดูก็ได้ค่ะ เคยไหมคะที่ทนดูหนังที่ไม่สนุกเลยจนจบเพราะเสียดายค่าตั๋ว หรือฝืนอ่านหนังสือที่ไม่ชอบเลย เพราะอ่านมาครึ่งเล่มแล้ว เสียดายเวลา หรือแม้แต่การทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่ลงเรื่อยๆ เพียงเพราะคบกันมาตั้งนานแล้ว เสียดายเวลาที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ คืออิทธิพลของ sunk cost ที่กำลังทำงานอยู่กับใจเราโดยไม่รู้ตัว
ผมเห็นด้วยนะครับว่าไอ้ความรู้สึกเสียดาย หรือความอยากจะรักษาหน้ารักษาการตัดสินใจเดิมเนี่ย มันมีอยู่จริง แล้วก็ทรงพลังอย่างที่คุณว่ามาเลย แต่คำถามสำคัญคือ แล้วเราควรจะปล่อยให้ความรู้สึก หรืออคติเหล่านี้มาเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจของเราจริง ๆ หรือครับ ในมุมมองผมนะ นั่นคือกับดักทางความคิดที่เราต้องรู้เท่าทัน แล้วก็พยายามก้าวข้ามมันไปให้ได้ การตัดสินใจที่ดีไม่ว่าจะเรื่องธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัว มันควรจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของการมองไปข้างหน้าอย่างเป็นเหตุเป็นผล อะไรคือทางเลือกที่ดีที่สุดนับจากจุดนี้ไป การปล่อยให้อารมณ์เสียดายอดีต หรือความกลัวที่จะยอมรับว่าคิดผิด มาบงการเราเนี่ย มันก็เหมือนกับการขุดหลุมให้ตัวเองลึกกว่าเดิมใช่ไหมหรือครับ
ดิฉันเข้าใจประเด็นเรื่องการก้าวข้ามนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าการจะก้าวข้ามได้เนี่ยเราต้องเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ก่อนค่ะ การบอกว่ามันเป็นแค่กับดักหรือข้อผิดพลาด แล้วพยายามจะเพิกเฉยต่อพลังของมันเนี่ยอาจจะทำให้เราประเมินสถานการณ์ผิดไปได้ได้นะคะ คือเราอาจจะคิดว่าเราใช้เหตุผลตัดสินใจอยู่ แต่ลึกๆแล้วอคติมันกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ มีงานวิจัยที่น่าสนใจนะคะ อย่างงานของ Knox กับ Inkster ที่ไปศึกษาคนเล่นพนันม้าแข่งนะคะ เขาพบว่าแค่ไม่กี่วินาทีหลังจากที่คนวางเดิมพันไปแล้ว ความมั่นใจว่าม้าตัวที่เลือกจะชนะ มันพุ่งสูงขึ้นกว่าตอนก่อนวางเดิมพันอย่างเห็นได้ชัดเลย มันเหมือนกับว่าพอตัดสินใจลงเงินไปแล้ว ใจเราก็พยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนการตัดสินใจนั้น เพื่อลดความรู้สึกไม่สบายใจ หรือ post decision dissonance นะคะ หรืออีกงานวิจัยของ Staw กับ Fox ที่พบว่า ผู้จัดการที่เคยเป็นคนอนุมัติโครงการในตอนแรก มีแนวโน้มจะอนุมัติเงินลงทุนเพิ่มให้กับโครงการเดิมที่ผลงานไม่ดี มากกว่าผู้จัดการคนใหม่ที่เข้ามารับช่วงต่อนะคะ นี่ก็ชี้ให้เห็นถึงอิทธิพลของความรู้สึกผูกพัน และความรับผิดชอบส่วนตัว personal responsibility ที่มันบิดเบือนการตัดสินใจได้จริง ๆ นะคะ
แต่นั่นนั่นยิ่งตอกย้ำประเด็นของผมเลยใช่ไหมเด้อครับ งานวิจัยเหล่านั้นน่ะแสดงให้เห็นถึงผลเสียของการปล่อยให้ sunk cost และอคติที่เกี่ยวข้องเข้ามามีอิทธิพลไงครับ มันนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่มีประสิทธิภาพทำให้เรามั่นใจในสิ่งที่ไม่ควรจะมั่นใจทำให้เราทุ่มทรัพยากรไปในทางที่ไม่ถูกต้อง เราควรเรียนรู้จากตัวอย่างเหล่านี้เพื่อที่จะไม่ทำแบบนั้น ไม่ใช่เพื่อหาข้ออ้างว่า อ๋อ ที่ฉันตัดสินใจพลาดไปก็เพราะฉันเป็นมนุษย์มีอคติถูกไหมครับ การตระหนักรู้ถึงอคตินั้นมีประโยชน์ ก็ต่อเมื่อมันนำไปสู่การปรับปรุงการตัดสินใจให้ดีขึ้นในอนาคตไม่ใช่หรือครับ
ดิฉันไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้ออ้างนะคะ แต่ดิฉันมองว่าการรู้เท่าทันนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย การยอมรับว่าเออ ใช่ ฉันกำลังรู้สึกเสียดายอยู่นะ หรือฉันกำลังลังเลที่จะล้มเลิกเพราะฉันเป็นคนเริ่มมันเอง การตระหนักแบบนี้มันเปิดโอกาสให้เราได้หยุดคิด ตั้งคำถามกับตัวเองจริง ๆ ค่ะว่า เหตุผลที่ฉันจะไปต่อเนี่ย มันเป็นเพราะอนาคตมันยังดูดีจริง ๆ หรือเป็นเพราะฉันแค่เสียดายอดีตกันแน่ ถ้าเราไม่ยอมรับว่าความรู้สึกเหล่านี้มันมีอยู่จริงและทรงพลังเนี่ย เราก็อาจจะหลอกตัวเองได้ง่าย ๆ ว่าเราตัดสินใจด้วยเหตุผล ทั้งๆที่กำลังตกอยู่ใต้อิทธิพลของอคติโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ การเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาพวกนี้ มันเหมือนการมีเข็มทิศหรือแผนที่นำทางนะคะ ไม่ใช่การปฏิเสธว่าพายุกำลังจะมาค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือวิธีที่เราตีความคำว่าต้นทุนกับความสูญเสียเนี่ยแหละค่ะ ในตำราเศรษฐศาสตร์ต้นทุนจมคือตัวเลขในอดีต ไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจในอนาคตจบ แต่ในโลกของความรู้สึกมนุษย์จริง ๆ ไอ้ต้นทุนที่จมไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะคะ มันคือความสูญเสียที่เรารู้สึกได้จริง ๆ ความรู้สึกเสียดายเงิน เวลาหยาดเหงื่อ หรือแม้แต่ความหวังที่เราเคยใส่ลงไปนะคะ มันเป็นอารมณ์ที่จับต้องได้และมีน้ำหนักมากนะคะ มันไม่ใช่แค่สมการง่าย ๆ ในกระดาษ
ผมไม่เถียงเลยครับว่าความรู้สึกเสียดายมันมีจริง แล้วมันก็เจ็บปวดด้วย แต่นั่นยิ่งทำให้เราต้องหันกลับมาให้ความสำคัญกับอีกคำหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้นทุนค่าเสียโอกาส หรือ opportunity cost ครับ การที่เราเลือกที่จะจมอยู่กับโครงการเก่า ความสัมพันธ์เก่า หรือการลงทุนเก่าๆที่มันไม่ไปไหน เพียงเพราะเราเสียดายต้นทุนจมเนี่ย นั่นหมายความว่าทุกวินาที ทุกบาท ทุกพลังงานที่เรายังใส่ลงไป เรากำลังพลาดโอกาสที่จะเอาทรัพยากรเหล่านั้น ไปทำอย่างอื่นที่อาจจะดีกว่ามาก ๆ ในปัจจุบันหรืออนาคตไงครับ การไม่ยอมตัดขาดทุนมันไม่ใช่แค่การไม่เสียเพิ่มนะครับ แต่มันคือการเสียโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าไปเรื่อยๆ นี่คือต้นทุนที่แท้จริงที่เราควรจะโฟกัส เมื่อต้องตัดสินใจ ไม่ใช่สิ่งที่ผ่านไปแล้วและเรียกคืนไม่ได้ครับ
เรื่องต้นทุนค่าเสียโอกาสนี่ดิฉันเห็นด้วยเต็มที่เลยค่ะ เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ แต่แต่อยากจะชวนมองอีกนิดนึงค่ะ ว่าไอ้การประเมินทางเลือกที่ดีกว่า หรือโอกาสใหม่ที่คุณพูดถึงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ใสสะอาดปราศจากอคติเหมือนกันนะคะ เคยเจอไหมคะอาการที่เราเรียกว่า optimism bias หรืออคติมองโลกในแง่ดีเกินจริงอะค่ะ ที่ทำให้เราวาดฝันซะสวยหรูเลย เกี่ยวกับโครงการใหม่หรือหุ้นตัวใหม่ หรือความสัมพันธ์ครั้งใหม่ จนเราอาจจะรีบตัดสินใจทิ้งของเก่าเร็วเกินไป ทั้งๆที่ถ้าอดทนกัดฟัน พยายามกับมันอีกหน่อย มันอาจจะพลิกกลับมาดีก็ได้นะคะ คือการประเมินอนาคตมันก็มีความไม่แน่นอน แล้วก็อาจจะมีอคติแอบแฝงอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่แค่การมองอดีตเท่านั้นค่ะ
เอ่อคุณกำลังจะบอกว่าบางทีการยึดติดกับของเก่าอาจจะดีกว่า เพราะเราอาจจะมองของใหม่ดีเกินจริงงั้นหรือครับ ผมว่ามันการเป็นการมองที่เอ่อเสี่ยงไปหน่อยนะครับ
ไม่ได้บอกว่าดีกว่าเสมอไปค่ะ แค่ชี้ให้เห็นว่าการตัดสินใจมันซับซ้อนกว่าแค่เทียบต้นทุนจมกับโอกาสในอนาคตแบบตรงไปตรงมานะคะ เพราะว่าการประเมินโอกาสในอนาคตเองก็อาจมีอคติได้เหมือนกัน มันเลยต้องพิจารณาให้รอบด้านมากๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นลองกลับมาดูตัวอย่างที่จับต้องได้อย่างกรณีเครื่องบินคองคอร์ดสิครับ อันนั้นผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนนะ ว่าไม่ใช่แค่เรื่อง optimism bias เกี่ยวกับอนาคตแน่ ๆ แต่เป็นการดันทุรังอย่างเห็นได้ชัดเลย สัญญาณทางเศรษฐกิจมันดังลั่นมาตั้งแต่ต้น ทั้งค่าพัฒนาที่บานปลาย ค่าตั๋วที่แพงระยับจนมีคนบินไม่มากพอ เสียงที่ดังเกินไปจนถูกจำกัดเส้นทางบิน แต่ทั้งสองรัฐบาลก็ยังอัดฉีดเงินเข้าไปเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ ก็เพราะลงทุนไปเยอะแล้วเสียดาย ผลสุดท้ายคืออะไรครับ แบกภาระขาดทุนมหาศาลนานเกือบ สามสิบ ปี แล้วก็จบลงอย่างน่าเศร้า นี่คือตัวอย่างสุดคลาสสิกเลยของการปล่อยให้ sunk cost บงการจนเกิดความเสียหายมหาศาล หรืออย่างนักลงทุนที่อ่าติดดอยหุ้นพื้นฐานแย่ๆ แต่ไม่ยอมขาย เพียงเพราะรอให้ราคากลับไปเท่าทุน โดยไม่สนใจเลยว่าเงินก้อนนั้น ถ้าออกมาตอนนี้ไปลงทุนในบริษัทที่ดีกว่า อาจจะทำกำไรชดเชยส่วนที่ขาดทุนไปแล้วก็ได้ แบบนี้จะเรียกว่าสมเหตุสมผลได้หรือครับ
ดิฉันยอมรับค่ะว่าคองคอร์ดเป็นกรณีตัวอย่างที่รุนแรงมาก ๆ ของการติดกับดัก Sunk Cost Fallacy แต่ดิฉันก็ยังคิดว่าในสถานการณ์อื่น ๆ อีกมากมายในชีวิตจริงนะคะ เส้นแบ่งระหว่างการดันทุรังเพราะเสียดายกับการกัดฟันสู้ต่ออย่างมีเหตุผลเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนขาวกับดำขนาดนั้นนะคะ มันมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะ ลองนึกถึงแนวคิดเรื่องอคติในการดำเนินแผนต่อ หรือ plan continuation bias ดูสิคะ มันคล้าย ๆ กับ commitment bias นะคะ แต่เกิดขึ้นบ่อยในสถานการณ์ที่เดิมพันสูง ๆ เช่น กัปตันเรือ หรือนักบินที่ยึดติดกับแผนเดิมมากเกินไป แม้จะมีข้อมูลใหม่ ๆ หรือสัญญาณเตือนภัยเข้ามาว่าควรจะเปลี่ยนแผนได้แล้วก็ตาม อย่างกรณีเรือบรรทุกน้ำมันทอรีคีเนียนที่เกยตื้นจนน้ำมันรั่วไหลครั้งใหญ่ในอดีต สาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะกัปตันเลือกที่จะเสี่ยงเดินเรือตามเส้นทางเดิมที่อันตราย เพื่อให้ถึงที่หมายตามกำหนด แทนที่จะยอมเสียเวลาเล็กน้อยเพื่ออ้อมไปในเส้นทางที่ปลอดภัยกว่า หรือในโลกธุรกิจบางทีผู้บริหารที่ตัดสินใจเดินหน้าโครงการต่อ อาจจะมีเหตุผลอื่นที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะคะ เช่น ต้องการรักษาหน้าตา รักษาชื่อเสียงของตัวเอง หรือบางทีเขาก็อาจจะมีข้อมูลวงในบางอย่าง ที่คนนอกอย่างเราๆไม่รู้ หรือ information asymmetry ทำให้ในมุมของเขาการไปต่อมันดูสมเหตุสมผลกว่าที่เราคิดก็ได้ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ผลกระทบต้นทุนจมระหว่างบุคคล หรือ interpersonal sunk cost effect ด้วยนะ เคยมีงานวิจัยที่พบว่า คนเรายอมทำในสิ่งที่ไม่ค่อยอยากทำเพียงเพราะรู้ว่าคนอื่นได้ลงทุนลงแรงไปกับสิ่งนั้น ตัวอย่างง่าย ๆ เลยคือ เพื่อนอุตส่าห์ขับรถไปซื้อเค้กร้านดังจากอีกฝั่งของเมืองมาให้ เราก็อาจจะฝืนกินต่อทั้งที่อิ่มมากแล้ว เพราะรู้สึกเสียดายความพยายามของเพื่อนไงคะ นี่แสดงว่าความรู้สึกเสียดายมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การลงทุนของเราเอง แต่มันเกี่ยวพันกับคนอื่นได้ด้วยค่ะ
ประเด็นเรื่องความซับซ้อนแรงจูงใจแฝงหรืออคติอื่น ๆ ที่คุณยกมาเนี่ย ผมเข้าใจนะครับ แต่มันเปลี่ยนข้อเท็จจริงที่ว่า ในกรอบของการตัดสินใจเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะต่อตัวเอง องค์กรหรือส่วนรวมก็แล้วแต่ การปล่อยให้ปัจจัยเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการรักษาหน้า ความเกรงใจ หรือการยึดติดกับแผนเดิมอย่างไร้เหตุผล มาเป็นตัวกำหนดทิศทาง มันก็ยังถือว่าไม่สมเหตุสมผล หรือ irrational ในเชิงประสิทธิภาพอยู่ดีใช่หรือครับ การตระหนักถึงต้นทุนจม และตั้งคำถามกับมัน ก็ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการตรวจสอบว่า เหตุผลที่เรากำลังจะไปต่อนั้น มันเป็นเหตุผลที่มองไปข้างหน้าจริง ๆ หรือเป็นแค่ข้ออ้างที่เกิดจากอดีตกันแน่
ดิฉันเห็นด้วยค่ะว่า การตระหนักและตั้งคำถามเป็นหัวใจสำคัญเลย ดิฉันเพียงแต่อยากจะเน้นย้ำว่าคำตอบของคำถามนั้นในชีวิตจริง มันอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมา หรือมีสูตรสำเร็จตายตัวเสมอไปค่ะ เส้นแบ่งระหว่างความพยายามที่ควรค่า perseverance กับการดันทุรังที่โง่เขลา stubbornness บางครั้งมันก็บางเฉียบจริง ๆ ค่ะ การเข้าใจบริบท แรงจูงใจที่ซ่อนเร้นทั้งของตัวเองและคนอื่น รวมถึงการรู้เท่าทันอคติต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาปนเปื้อนการตัดสินใจของเรา จะช่วยให้เรานำทางในสถานการณ์ที่ซับซ้อนและนี่ได้ดีขึ้น แต่มันคงไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับทุกกรณีหรอกค่ะ
โดยสรุปแล้วนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยการตัดสินใจที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั้นจำเป็นต้องอาศัยความมีเหตุผล แล้วก็การมองไปข้างหน้าเป็นหลักเลยครับ เราต้องกล้าที่จะประเมินสถานการณ์ตามความเป็นจริงณปัจจุบัน ชั่งน้ำหนักระหว่างต้นทุนที่จะเกิดขึ้นใหม่ กับผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในอนาคต โดยไม่ปล่อยให้ต้นทุนจม หรือสิ่งที่เสียไปแล้วในอดีต มาฉุดรั้งเราไว้ การรู้เท่าทันกับดักทางความคิดที่เรียกว่า Sunk Cost Fallacy จึงเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ในการหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาดซ้ำสอง ดังที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้อย่างคมคายเลยครับว่า ถ้าคุณพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในหลุม สิ่งแรกที่ควรทำคือหยุดขุดต่อ
ส่วนดิฉันขอสรุปในมุมที่อาจจะดูประนีประนอมกว่าเล็กน้อยนะคะ คือแม้ว่าหลักการมองไปข้างหน้าของเศรษฐศาสตร์นั้น ถูกต้องและชัดเจนในเชิงทฤษฎี แต่เราต้องไม่ลืมพลังของจิตวิทยามนุษย์และอคติทางความคิดต่างๆ ค่ะ เช่นความกลัวการสูญเสีย หรือความผูกพันกับการตัดสินใจเดิม ซึ่งมันส่งผลต่อพฤติกรรมของเราในโลกจริงอย่างมากเลย การทำความเข้าใจกลไกเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองเวลาตัดสินใจพลาดนะคะ แต่ให้เรารู้เท่าทัน ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ และแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ ทั้งของตัวเองและผู้อื่นด้วย การพิจารณาบริบทแวดล้อมอย่างรอบด้าน และการเปิดใจรับฟังมุมมองที่แตกต่าง อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการตัดสินใจที่ยากลำบาก โดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องของต้นทุนในอดีตเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
ใจได้ชัดเจนขึ้นในหลายมิตินะครับ ซึ่งก็น่าจะนำไปปรับใช้กับการพิจารณาทางเลือกต่างๆ ในชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม และแน่นอนว่ายังมีแง่มุมทางจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์อีกมากมายเลยครับ ที่น่าสนใจให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ขบคิดกันต่อไปครับ การจากการฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะหาสิ่งดีๆ มาเล่าให้ฟังกันนะ